สวัสดีค่ะ
จากข้างไหน สวัสดีครับ
โอ้มื้อนี้มีนักท่องเที่ยวมาไกล
อันนี้ผมมาจากประเทศแอฟริกานะครับ
เอ
ไม่เคยเห็นช้างก็เลยมาดูช้างครับ
อ เออ
อันนี้ตากแดดนานครับผมก็เลยเปลี่ยนสีใช่ครับ
ตากแดดมา ผมเลยเปลี่ยนสี
ใช่ครับเป็นสีรุ้งครับ
<laughs>
แต่ก่อนเป็นสีเดียวสีเหลือง
เออ
แดดมันเผาอ่ะ
แดดเผามาก เอ้ยมื้อนี้พี่หลายมาหา
เออกินฮอด้
เอ ยโอ้ยกินฮอดกันแห้ง
วันนี้เอาพวงมาลัยมาเยี่ยมครับ พวงมาลัยถักเองกับมือเพิ่งปลูกเสร็จ
<laughs> ถักเองจากมือ บ่แม่นปลูกเอาติดอกทานตะวัน <laughs> โอ้ดาวเรือง
อ๋ออันนี้ปลูกอะไร ไม่เหี่ยวสักที
บนมีแล้ว ไปแล้ว
เอา
งาม
วันนี้ผม
เออ
ได้
นักท่องเที่ยวมาแตะไกล
มาแต่ไก่
วันดีครับมาเยี่ยมครับอ่ะอุ้มบุญ
มาเยี่ยมน้องอุ้มบุญ
เอา
ยางวนเลย
ที่ไปจะสั่น
เอา
เอาคือยางวนเลยสัตว์
เอา
<laughs> เห็นกล้วยนี่แล้ว
มานี่แล้ว มา
เอา
เห็นกล้วย
ช่วย ปั๊บโอเคครับ
อ่ะสวยแล้ว
เออ
แล้วล่ะจัดสวยๆ
นางฟ้าครับผม
เออนางฟ้า
นางฟ้า
เอาพี่ไหล
เอาแม่นสร้างข่อยสิเป็นศาลพระภูมิติอหย่างไรอย่างเด้
แต่ไม่ภูมิเคลื่อนที่
ศาลพระภูมิเคลื่อนที่น้องอุ้มบุญ
เออ
อุดอุดเมื่อกี้ขับรถมาเห็นอะไรมันมีอะไร
น้องอุ้มบุญ
ร้านเสริมสวยอ๋อ
ร้านเสริมสวย
ร้านเสริมสวยให้อุ้มบุญนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เป็นชุด
เปิดร้านเสริมสวยให้น้องอุ้มบุญ
เป็นชุด แต่งตัวสวยๆ
อุ้มบุญเดี๋ยวพาไปประเทศแอฟริกา
<laughs>
ไปหาช้างแอฟริกาหนุ่มๆช้างแอฟริกา มามันมีพวกไอ้คนมาด้วย ทำไมวาง
เอ้ยอยู่กับพี่หลายคืออยู่นิ่งดีแท้
เออ
มีแนวกินบ่
นี่กินไหน
อาจจะแมน
เขามักพี่หลายเหรอวะ
มักพี่หลายเนาะ
อ๋อนางฟ้าเดี๋ยวเราไปกล้วยไหม
เดี๋ยว
อ๋อ
มาเสริมสวยงาม
<laughs> เสริมสวยเสริมสวย
โอ้
เอ้ยคักแห้งเนาะ
ท่านผู้ชมที่มาเที่ยวอยู่ที่นี่ครับก็มาแต่งตัวให้อุ้มบุญได้ครับตรงนั้นครับร้านเสริมสวยครับ
จ้า
มาเล่น
มาเล่นกับน้องก็ได้
กับอุ้มบุญก็ได้ครับ ครับผม
ไปกับน้องได้นะครับน้องอุ้มบุญรออยู่
มาแล้วครับผมทั้งคน
รับนวดน้ำค่ะน้องอุ้มบุญนวดเป็นแล้ว
<laughs>
ท่านใดสนใจก็มาให้น้องอุ้มบุญนวดให้ก็ได้ค่ะถ้าเมื่อย
ไลฟ์โชว์วิธีการนวดนอนลงแล้ว
<laughs>
ก็จะนอนลงนะครับให้อุ้มบุญนวด
เดี๋ยวพี่ไลสินอนให้น้องอุ้มบุญนวดให้
นอนลง เบิ้งเบิ้งหนวดเบิ้ง
นอนได้ไหน
มาว่าพ่ออูดมาเฮ็ดให้แน่นี่
สอนวิธีการนวดครับ
นวดให้พี่ละนวดให้พี่หลายเป็นพรีเซนเตอร์ให้
มาแล้วลูกค้าเฮา
ลูกค้า
ใส่ลูกค้า
ใส่
โอ้ดีเล่นลูกค้า
<laughs>
ลูกค้ามาแล้วครับลูกค้ามาแล้ว
ลูกค้ามาแล้วครับ
ลูกค้ามาแล้วรายแรก
ลูกค้านี่มาจากอุตรดิตถ์ยังเหรอท่านนี้
อัน สิขอสัมภาษณ์พี่หลายสิมาเป็นลูกค้าอุ้มบุญเฮ็ดประกันชีวิตละติ
คือว่าจะสั่นเนาะ เป็นประกันชีวิตเรา
เอา
เอาพวงมาลัย
เอาก็เห็นยังสั่นเหรอลูก
เอาเทียงแล้ว
ครับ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 
เอาอุปกรณ์เต็มที่ครับ
เร็ว
ครับ
ผู้ซาเตรียมพร้อมแล้ว
ผู้ศาสตร์ผู้ศาสตร์
นั่งลง
ผู้ศาสตร์ที่ยังผู้ศาสตร์นวดเจ้าเลย
<laughs> นวดให้พี่หลายพี่หลาย
เอา
พี่หลายว่าบ่ทันได้เฮ็ดประกันชีวิต
ว่า
แตกแล้ว
แม่นบ่ล่ะ
เอานวดดีนวด
เดี๋ยว
มันแม่นบ่ล่ะ
มีอะไรจะสั่งเสียไหมครับมีอะไรจะสั่งเสียไหม
เรือใหญ่เสียไหมครับ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ
นวดจังไหนนวด
เอาเป็นหยังดอกน้องอุ้มบุญเขาเฮ็ดได้อยู่
นวดจังไหน เอาควมนวดควม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะดูแลยายให้ พ่อแม่จะดูให้
<laughs>
เดี๋ยวไอ้สั่งเมียสั่งลูกหรือไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเป็นตาดี
เอาเป็นหยังดอกน้องอุ้มบุญเขาเฮ็ดได้เอาเฮ็ดเลย
เอานวด อย่างนี้นวดเก็บเก็บเก็บ
เอานวดนวดนวดให้พี่หลาย
เก็บเก็บบ่เก็บตรงไหน เก็บตรงไหนเอาเก็บตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเท่าไหร่หายเจ็บ
นวด
เ
นวดอ่ะนวดนวด
เออนวดนวดนวดเออ
นวด นวด
เออลูกค้ารายแรก
นวดนวดดีนี่
เดี๋ยวผมอีกรอบหนึงก่อนนะ
เอาซ่อนสองเลย เอาซ่อนสอง
เอาเลยเก็บเอา
รู้สึกว่า
เก็บเก็บเอานวด
เอาเลยเอาเลยนวดนวดนวด
นวดดีๆนวด
โอ้ลูกค้าหลายมื้อนี้
นวด นวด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  นวดดีๆนวด
เออ
นวดนวด
เออคือแล้วคือแล้ว
นวดนวดเออนวด นวดเออนวดนวด เออนวดเออนวดนวด นวดนวดดีๆนวดนวด
รู้สึกว่าบันไทยพี่หลายขึ้นหน่อยแต่
ดากน้อย ต้องยัดเข้าไป
เอาทีละคนครับนวดสองเทียสองมาเลยครับ
เสียละสองบ่ได้ตั้งเสีย
เอาไม่มา
เอาพวงมาลัยออกซะน้องอึดอัด
เอาอยู่ดีมีแห้งเด้อเขาเก็บมาได้เขาไก่มา
ไปดีๆเลยไปดีๆเลย
โอ้
ต้องห่วงดอกไม่ยังห่วง
โอ้ยไม่ได้หอยห่วงดอกแต่
บนบนบนอ่ะบน บนบน
โอ้ยผิดห่วง
นวดนวดนวด
ปานนั้นว่าเปิดสมัครเออเปิดร้าน แต่ว่า
นวด
พนักงานบ่ใครผ่านนะ
เออนวดนวด
เอาเออนวด
นวดเออนวดนวดเออปวดหัวนวด
เฮ็ดงานหนักโพดปวดหัว
เอานวดเอานวดบน
เหยียบไปที่หนึ่งให้ปวด
บนบนบน บนอ่ะบน
เออสับสนละลูกเจ้า
บ่ได้ข่อยไปใส่ยาใหม่ก่อนยามันออกฤทธิ์แห้งเลย
อย่าอ่อนมีแห้ง
เอา
<laughs>
บ่อย่าบอกยี่แข้งมาไหนเดี๋ยวนะให้พิการมาบัดนี้
แม่นบ่
แม่น
ให้พี่หลายลุกขึ้นเบิ่งให้พี่กัน
ที่ว่าของแปลกได้ดิ
เอา เอา
เอาใส่หมวกไว้สั่นละเจ้า
เอา
ที่ว่าของแปลกดิ
เดี๋ยวผมสิ
เอา
เอากี่สร้างใส่พ่อมึงบ่ล่ะ
เอา
ผีสางเป็นสดเลยลุง
ที่ว่าใส่อีสาน
มันก็เป็นสมุนไพรเลยล่ะ
สมุนไพรเอาผีสางเป็นสด
นี่ นี่ครับนี่กับผมก็ใส่สมุนไพรให้เลยครับ
นี่อย่างนี้คุณ
นี่ครับนี่ครับ
ต้นนี้หยังก็
เป็นไอ้กาบหนูครับ
อ๋อกาบหนู
ต้นกาบหนูเอากี่สร้างใส่ให้ดีครับ
แม่นสิ
แม่นบ่
แม่นเอาไปใส่บน
ไปนั่นนั่นนั่น
โอ้ยมันเหม็นนั่นต้นเนาะ
ได้ดอก
นี่โต๊ะใส่นี่
ว้า
อุบุญโต๊ะ
อันนี้เป็นยาระบายครับ
โอ
แต่ต้นแร้กคนดมเลย ยาระบาย
เออ วันนี้ได้โชว์ความสามารถนวด
การนวดนะครับ
พี่หลาย
เอาพัน
แต่ท่านใดสนใจก็มานวดกับน้องอุ้มบุญได้ค่ะ
ครับมาให้รางวัลในการนวดคนมาไล่ครับ
เอาสิเก็บสารแล้ว
เก็บจานรอดิ
มา เอาพี่เร็ว เอา มา
เดี๋ยวเราขอหลุมงานเดี๋ยวหลุมนึงแล้ว
เก็บสาด เอาเพียง
เอ้ยมุนปุย
เอาเบิดแล้ว
ปะปะปะกินแต่นั่น
กินบ่ได้
นั่นนั่นกินบ่ได้อีหล่ะบ่แม่นแนวกิน
โอ้ออก
มาให้พี่การก่อน
มุนปุย
ทักทาย
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บ
พี่การก่อน พี่หลายได้แล้ว
อืม
พี่หลายพัฒนานวดว่าพี่การพัฒนานวด
ให้พิการนวดแล้ว นวดพิการแล้วต่อไป ทำบ่
ของกินบ่มีเด้ก็นวดไว้ทุกที่ตัวเนาะ
ร้านเสริมสวยน้องอุ้มบุญ
ทั้งเสริมทั้งความงามแล้วก็นวดด้วย
เสริมด้วยความงาม
ครับงานเข่าหลายครับ
งานเขาหลายช่วงนี้แต่ผู้ใดสิมาต้องรอคิวไว้แต่เนิ่นๆค่ะ
มาครับมา
ค่าอะไรครับ
งานหลายลูกค้าเยอะมากค่ะ
อันนี้ผมจองไว้3 ปีแล้วครับ
เฮ็ดประกันชีวิตเหรอติ
โอ้ยผมหมดเพราะมีลูกเนี่ยหมด
เออ บ่มีแนวห่วงแม่นบ่
ผู้บ่าวสูตรตัวนี้แม่จ๋าผู้บ่าวตัวนี้
อ่ะ
เอาเต็มที่เลย
เอาเร็ว
เอาทุจ่าขึ้นก่อนทุจ่าก่อนเอา
ดูจ้า
จ้าสวย
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า
จ้า
เออ
อันนี้อ่ะบนสูง บน บนมาบน
บนแล้ว
เก็บ เก็บดีๆเก็บ กอดไว้เก็บ
นวดแล้ว
เก็บเอานวด
เร็วเร็วเร็วพี่เร็ว
เก็บ โอ้ย เก็บนวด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 
เอานวดนวด
นวดนวดเลย
นวด
บ่มีแนวกินแล้วเจ้าลืมเจ้าลืม
โอ้ยบ่นวด
เจ้าลืมแนวหนึ่งจะต้องถือแนวกินมาพร้อม
เอาเปิดมาหลอด
เอากล้วยมาก่อนผุนกล้วยอยู่ในตะกร้า
เก็บ
ไปเอากล้วยมาให้แน่ล่ะ
เก็บดีเก็บ
เอากล้วยในตะกร้ามาให้แม่แน่
นวด นวดนวด
นวดนวดเร็ว
นวด นวด
นวดนวดเร็ว
เออ
กิน
เปิดร้านได้บ่จังสิแม่ลูกค้าก็
ก็ว่าที่บ่นวดนี่ก็ว่าที่บ่นวดที่มีหยังครับผมสิเปิดให้เบิ่ง
ถ่าจนเหงือกแห้งตัว
เป็นหยัง
เพราะว่าเขาบ่นวดครับ
ผมอุตส่าห์รอไอ้จองคิวตั้ง3 ปีเนี่ย
ก็ว่าที่บ่นวดมันเป็นหยังครับ
มันเป็นหยังครับ
ต้องเบิ่งครับ
มันเป็นจังได
มีสมุนไพรครับ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
ด่าว่าดีไหม
เอาไม่สมุนไพรสมุนไพรครับ
สมุนไพร
เพราะว่าที่เพิ่นบ่จับบ่อยากนวดนี่ก็คือว่าสมุนไพร
ขี่เจ้าของ
โอ้ย
ก็ว่าอยู่ก็มาจับมาได้ขี่เจ้าของมาจับเนาะโอ
เอามานวดไหมครับเอามือเปล่าครับมือเปล่าครับ
้ย มือเปล่าเอา
มือเปล่ามือเปล่าครับมาเลยมา
ไป
เอาให้พี่การสบายสบายนะเอานวดดีๆ
เอานวดนวดนวดดีๆ
เออพี่การเฮ็ดงานเมื่อยเอานวดนวดนวด
นวด
อ่ะแล้ว
อันขาอัน
นวด
เอาขายกไปนวดเด้อ
นวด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 
นวดแล้ว
เอานวดเอาบนบน
อ่ะอุ้ยขายไง
บนนวดนวด
นวดแล้ว
เอากล้วยมา
นวดลูกนวดนวด
อ่า
นวด
อ่า
เออเอา
นวดเออนวดนวดเออนวด
ดีๆ
เออเออ
เออนวดนวด
นวดนวด
เออ
เออ
นวดดีดีเออนวด
เออ
เออ
นวดเออนวด
เออ
ดี
ตี
ดีดีเออนวดเออนวด
<laughs> เออ เออ
นวด
เออสบายสบายแล้ว
นวดดี เออ
โอ้ยอุตส่าห์สมอันรอคิวไว้ตั้งเป็นปีขวมปี
เอาเก่งๆครับ
กิน พ่อกันนวดแล้ว
เออกินกล้วยก่อน
กินแล้วก็นวดอีกเด้อ
เออเอา
พลังเพิ่มพลัง
เพิ่มพลัง
เอานวดเอานวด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 
อ่ะ
นวดแล้วนวด
อ่ะหน่อยพี่ดู
เอาเย็บ
พี่ว่ากัน
โอ้ย
เอา
พี่ว่ากันเลย
เอานี่ขาข้างนี้เพื่อน
เอานวด
ยกขึ้นเออนี่
เอานวดนวด ดักดักตรงๆเอานวด
นี่
นวดนวด นวด
นวดแล้วนวด
นวดดอกดักเออนวดดัก
เออเออ
เฮ้ยนวดนวดก่อนนวดก่อนนวดดี
เออ
นวดนวดดีๆเออ
ๆดีดีไง เออเออเออนวด
เออเออเออ
ดีดีเออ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 
เออเป็นตามีแห้งอยู่ตัวนั่น
เอา
เออ
เอาเอาอีกเอาอีกเอาอีกนวดอีกแล้ว
เออเอานวดอีก นวดอีก
โอ้ยมีแห้งแล้ว มีแห้งแล้ว
เอาไงท้องมึงมาดิ
เอาไงท้องเอาตีนมา
ไงท้องไงท้อง
เออ
เหยียบเบิ้ง
เออเอานั่นก็มาใกล้ๆนี่เมีย เมียก็บ่มีจะไปสงสาร
เอานี่
อ่ะ
นวด
อันนั้น
นวดแล้ว
นวดเอานวด
นวดแล้วนวดอ่ะ
บ่นวดบ่นวดให้รางวัลก่อน
รางวัลกันกินกล้วยแล้วเออ เอาขึ้นลน เอา เอา
โอ้ย
เอานวด นวด
อันนั้น
นวดแล้ว
นวดดีๆนวด
นวดก่อนนวดก่อน
นวด
เร็วเออ
เออนวด
เออ
นวด
เรื่องมันดีไหม
เออเอาแล้ว
โอ้ย
เอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหมันเลย
มันไปเออเออ เออเจ็บเลย พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว โอ้ยมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่หลายกับพี่กันที่ได้มาหาน้องอุ้มบุญ เออ
ต่อได้แล้ว
อ่ะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เป็นกำลังใจ แต่ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามทางช่องพังอุ้มบุญ สวัสดีค่ะ